สูงอายุจังหวัดสุรินทร์นะคะภายใต้โครงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีรายได้น้อย และผู้ยากไร้ หรือเราเรียกกันสั้นๆนะคะว่าบ้านสบายเพื่อยายตานั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าภาพใจดีในวันนี้นะคะก็คือการเคหะแห่งชาติค่ะก่อนอื่นดิฉันจะขอแนะนำตัวก่อนนะคะดิฉันรัตนมนเทียบได้ค่ะได้รับเกียรติรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้นะคะ และแน่นอนค่ะประธานในกิจกรรมส่งมอบบ้านผู้สูงอายุจังหวัดสุรินทร์ในวันนี้นะคะ ก็คือท่านดรวัฒนาชาวสกู อนุกรรมการการกำกับดูแลกิจการที่ดี และความรับผิดชอบต่อสังคมการเคหะแห่งชาติค่ะ และคณะผู้บริหารจากการเคหะแห่งชาติที่ได้เดินทางมาร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วยท่านชวนินทร์พรหมรัตนพงศ์รองผู้ว่าราชขออภัยค่ะ รองผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติค่ะ รวมถึงผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาตินะคะ ท่านบัญชาบัญชาดิษฐ์ค่ะ และท่านอำนาจอิสมานค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมาพร้อมกับหัวหน้าหน่วยงานราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะในอำเภอเขวาสินรินทร์นะคะ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขวาสินรินทร์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ค่ะ สาธารณสุขอำเภอเขวานรินทร์ เขวาสินรินทร์นะคะ รวมถึงรองนายกเทศมนตรีอำเภอเขวาสินรินทร์ด้วยค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางด้านของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสินรินทร์วิทยานะคะ ท่านชัยสิทธิ์ชิดชอบที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดงานในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ปรบมือได้ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะนะคะดิฉันขอเรียนเชิญประธานในพิธีค่ะ ดรวัฒนาชวสกูอนุกรรมการการกำกับดูแลกิจการที่ดีและความรับผิดชอบต่อสังคมขึ้นบนเวทีเพื่อที่จะรับของที่ระลึกขอเรียนเชิญค่ะ